สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ใจมาทักทายพี่น้องกับน้ำมะตูมนะคะ ก็เป็นเมนูง่ายๆค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะใจก็ใส่มะตูมประมาณ175กรัมนะคะพี่น้องนะคะ ค่ะก่อนอื่นเราก็เอามะตูมเข้าไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ อันนี้ใจก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะ จากนั้นก็เอาเข้าตู้ไมโครเวฟค่ะพี่น้องนะคะ เอาไปเวฟก่อน คันเราบ่เวฟเราก็เอาไปคั่วนะคะพี่น้องนะคะคั่วใส่กระทะ เพราะว่าจะเฮ็ดให้เพิ่นมีกลิ่นหอมนะคะ ถ้าเราบ่คั่วหรือว่าบ่อบบ่เวฟเลยเพิ่นก็จะบ่ค่อยหอมค่ะพี่น้องนะคะ จากนั้นเราก็ต้มน้ำค่ะพี่น้องนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะแล้วก็ใส่ มะตูมที่เราเอาไปเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องนะคะ ใจก็ใส่เวลาเวฟประมาณ2นาทีนะคะพี่น้องนะก็เทลงไปเลยค่ะ ค่ะก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะ จนกว่าว่าหมักตูมเราจะเป็นสีซีดๆนะคะ ตอนนี้น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดจัดพี่น้องก็ใส่น้ำตาลไปเลยนะคะ ใจก็ใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะพี่น้องนะคะ500กรัมนะคะ น้ำ 3.5 ลิตรค่ะพี่น้องนะคะ มะตูมก็175กรัมนะคะ ปริมาณเดี๋ยวใจจะวางไว้ตรงใต้คลิปนะคะพี่น้องนะคะ จากนั้นก็คนน้ำตาลให้ละลายนะคะ บ่ให้น้ำตาลติดหม้อนะคะพี่น้องนะ ก็ต้มไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าว่าหมักตูมเพิ่นจะออกเป็นสีขาวๆซีดๆค่ะพี่น้องนะคะ จะได้ สีสันที่น่ารับประทานนะคะเข้มข้นน่ารับประทานค่ะพี่น้องนะ น้ำตาลที่เราใส่นี่เราจะเอา ใส่ลงไปเลยหรือว่าเราจะแยกออกใส่ทีหลังก็ได้นะคะพี่น้องนะคะ แล้วแต่ค่ะพี่น้องนะคะเฮ็ดจั่งใดก็ได้ค่ะบ่มีสูตรผิดนะคะ บางคนเพิ่นก็จะเอา มะตูมออกมาก่อนนะคะแล้วก็เอาหม้อไปตั้งอีกรอบนึงจั่งใส่น้ำตาลนะคะพี่น้องนะคะ แต่บางคนเพิ่นก็จะใส่น้ำตาลลงไปเลยนะคะแล้วจั่งกรองทีเดียวค่ะพี่น้องนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เริ่มได้ที่แล้วค่ะพี่น้องนะคะ มะตูมก็เริ่มจะซีดๆแล้วนะคะ น้ำเพิ่นก็เข้มข้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดหม้อนะคะพี่น้องนะคะ ยกหม้อลงมาแล้วก็มาใส่ น้ำคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะเอามาแช่น้ำคือเก่านะคะ เพื่อจะให้เพิ่น เย็นตัวได้เร็วขึ้นนะคะหลังจากนั้นเราก็เริ่มกรองเลยค่ะพี่น้องนะคะ ใส่ผ้าขาวคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ กรองเสร็จแล้วเราก็เริ่มกรอกใส่ขวดค่ะพี่น้องนะคะ กรอกใส่ขวดเรียบร้อยก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะพี่น้องนะคะ เก็บไว้ รับประทานได้ประมาณ1สัปดาห์ค่ะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ